ธรรมดาตรงตรงออกจากพงไพไม่ได้คิดจะมาลวงมาหลอกใคร ดูหน้าดูตาไม่น่าไว้ใจ แต่ความเป็นจริงแล้วตัวเธอน่าจะปลอดภัย ผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่ถ้าวัดกันที่หน้าตาผม
สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่นะครับ รถลูกค้าคันนี้นะครับไปตรวจ
เรื่องนี้จะค่าร่มคมคาย
นะครับที่ตรวจไปตรวจสภาพที่ขนส่งนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนสีรถนะครับ ปรากฏว่านะครับ ขนส่งแจ้งว่านะครับ ค่ามาตรฐานเช่นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไฮโดรคาร์บอนนะครับต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ จึงไม่ผ่านนะครับ จึงนำรถมาให้ช่างใหญ่นะครับ ตรวจสอบนะครับ ผมพบว่านะครับ ตามผมมานะ หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไฟสีส้มหรือไฟเตือนความผิดปกติเนี่ย มันแสดงขึ้นมานะครับอ่ะ ลองขยายให้ลูกค้าดูชัดๆสิ ผมจะใช้เครื่องมือนะครับ สแกนเนอร์นะครับ เพื่อเพื่อตรวจเช็คปัญหาต่อไปนะครับ นะครับ เราจะใช้นะครับสายบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ กล่องสมองของรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นสายบลูทูธนะครับ เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับกล่องสมองของรถยนต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้เครื่องสแกนเนอร์นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆ เครื่องตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เอาเข้ามาใกล้ๆ อันนี้เป็นรถยี่ห้อ Honda นะครับนะฮะ Honda นะครับ เห็นไหม แล้วก็เปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจรถนะครับ เครื่องกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ระหว่างเป็นการสื่อสารระหว่างเครื่องกับตัวรถนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มันตอนนี้มันเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ มันก็บอกเป็นตัววัดนะครับ การเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเครื่องยนต์เผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันก็จะส่งความผิดปกติมาที่หน้าจอ แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับ มีความผิดปกติของการเผาไหม้ เช่น ระบบจุดระเบิดหรือหัวเทียนนะครับ หรือตัวออกซิเจนเซนเซอร์เองเสียนะครับ เราก็ดำเนินการแก้ไขนะครับ ตามปัญหาที่เขาแจ้งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแนะนำเบื้องต้นแค่นี้นะครับ ถ้า คุณลูกค้านะครับมีปัญหานะครับ หรือสงสัยติดต่อช่างใหญ่ได้นะครับ ช่างใหญ่นะครับรถทุกคันนะครับ ผ่านมือช่างใหญ่คนเดียวนะครับ แล้วก็ตรวจสอบคนเดียว แล้วก็ มีการทดสอบนะครับ ก่อนที่จะซ่อม และเมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็จะ recheck เพียงคนเดียวนะครับ ติดต่อช่างใหญ่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม นะครับ ห้า หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ต่อเลยนะครับ หลังจากที่เครื่องสแกนบอกว่าอะไรเสียนะครับ ก็คือออกซิเจนนั่นเองนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ตัวหน้าและตัวหลัง ผมช่างใหญ่ได้ทำการเปลี่ยนทั้งสองตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่า ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์จะดับหรือไม่นะครับ ตามผมมาเลยนะครับ
ธรรมดาตรงตรงออกจากพงไพไม่ได้คิดจะมาลวงมาหลอกใคร
ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ
ดูหน้าดูตาไม่น่าไว้ใจแต่ความเป็นจริงแล้วตัวเธอน่าจะปลอดภัย
สตาร์ทแล้วนะครับ อ้าวเห็นไหมครับ
ผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่จะวัดกันที่หน้าตาผมคงต้องลุกหนี้จะค่ารมคมคายผมก็ไม่มี
เราจะเห็นว่าไฟหน้าปัดนะครับดับปกติหมดแล้วนะครับ
แต่สี่ห้องดวงใจให้ตัวหวังดี ก็รักเธอคนเดียวไม่มีเลี้ยวล้อ จะโกหกก็คอยตายคอยไฟช็อต เอาใครมายืน